1 เศษ1ส่วน4บวกกับ1เศษ1ส่วน6นะครับ ก่อนอื่นต้องทำจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินก่อนนะ คือนำ4คูณ1ทันที4คูณ1ก็ต้องได้4และนำ4บวก1อีกทีได้5เขียนไปเลยแบบนี้ ส่วนตัวส่วนใช้4เหมือนเดิม และไปทำตัวต่อไปเพิ่ม6 1 6บวก1เป็น7ได้7ส่วน6บวกต่อให้เสร็จ แต่บวกเลยไม่ได้ขอย้ำ เพราะตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยวิธีหาคอรอนอคอรอนอของ6กับ4จับแยกตัวประกอบให้ดี อะไรคูณกันได้6ขอถาม เก่งมากๆคือ2คูณ3อะไรคูณกันได้4บอกที2คูณ2ไงครับได้4จากนั้นก็มาจับคู่กัน ให้มาดูตัวเลขที่ซ้ำสังเกตดูว่า6มี2และ4เองก็มีเลข2ดังนั้นจับคู่ได้ชัวร์จับคู่แล้วดึงมา1ตัว เลขที่เหลือที่ไม่ซ้ำกัน จับมาคูณให้หมดเลยนั่น2คูณ2ก็เลยได้4 4คูณ3 12ทันที เมื่อครนของ6และ4ได้เท่ากับ12แบบนี้ หมายความว่าเราต้องทำส่วนให้เท่ากับ12ด่วนๆ4คูณอะไรได้12ต้องคูณ3เลยครับแน่นอน แต่เวลาคูณต้องจำไว้ ต้องคูณทั้งเศษและส่วนไง5คูณ3ก็ได้15 4คูณ3 12เลยหนา ได้เป็น15ส่วน12ไปทำ7ส่วน6กันต่ออะไรคูณ6ได้12ก็ต้อง6คูณ2แน่นอน2คูณเศษและส่วนลองมอง กลายเป็น14ส่วน12บวกได้แล้วเพราะส่วนเท่ากัน15บวก14เลยนั่นได้29ไงง่ายๆส่วน12เหมือนเดิมง่ายได้ได้29ส่วน12ขั้นตอนสุดท้ายแล้วน้องๆทำเศษเกินเป็นจำนวนคละทำยังไงไปดูนะจ๊ะจับตั้งหารยาวเลยเร็วเข้า12คูณอะไรไม่เกิน29 12 2ได้24จับ24ลบ29อีกที29ลบ24ก็เหลือ5เป็นเศษทันทีผลหาร2ข้างบนจับมาเขียนเป็นจำนวนเต็มด้านหน้าเศษคือ5ด้านล่างน้องๆส่วนก็คือตัวหาร12ได้คำตอบแล้วลองมามองได้2เศษ5ส่วน12